หาพี่น้อง เรามาถึงเราก็เจอปลาช่อน จับคู่กันนะสองตัวนะครับ กำลังเป็นคู่กันนะครับ เราจะยิงตัวหนึ่งครับ เฮ้ย เกือบไม่ถูกครับ เกือบต่ำไป ไปชมกันเลยครับปลาช่อนใหญ่ โอ้ยมาถึงก็หมานเลย หมายนี้จะเป็นหมายที่เรายิงปลานวลจันทร์ใหญ่นะครับ เมื่อวานนี้ครับ เรามาเฝ้าปลานวลจันทร์ใหญ่ ลองชมกันครับ นี่เลยครับ มาถึงก็หมานเลยครับ ไอช่อนใหญ่ โอ้ยจับคู่กัน อีกตัวหนึ่งมันลอยไปครับ เกือบไม่ถูกครับ โดนหลังนิดนึงนะครับ สวยงาม ผลงานหน้าไม้ยิงปลาของน้าต้อมฟิตออนครับ รุ่นมินินะครับ มินิรางมีเนียมครับ ปีกรูเลอร์นะครับ สวยงาม หวานเจี๊ยบ เป็นไงครับ หมานอีกแล้ววันนี้ ใสปิ๊ง ดอกสุดยอด หมาน2 วันติดแล้วครับ ครับ หมาน2 วันติดแล้ว วันนี้ได้ปลาช่อนใหญ่ เพิ่งมาถึงเลยนัดแรกเลยครับ สุดยอด วันนี้เราจะมาเฝ้าปลานวลจันทร์ใหญ่ไม่รู้วันนี้มันจะมาหรือเปล่าครับ ลองเฝ้าดูครับวันนี้เป็น10วันนี้จะได้หรือเปล่า เอาครับ คลิปนี้หมานครับ หมานช่อนใหญ่ สุดยอด สุดยอดมากครับ ใสปิ๊งใหญ่มาก ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป เจอกันคลิปหน้าครับ หวานเจี๊ยบ